สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะลืมไป
สิบสามพระเกจิใส่เข้าหอ แล้วก็ยี่สิบว่าคนคารวะที่มีวิชาอาคมใส่เข้าหอ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราครับตอนนี้มีงานแหกวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าของนักบุญ พี่น้องที่เคารพครับนี่คือพระเอกในใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่หนักนึงเนี่ย ด้วยงบประมาณนิดเดียวนะครับไม่ใช่มากสิบห้าล้าน นะครับอ่าเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่น้องไส้สะพานบุญเส้นใหญ่ของโบสถ์วัดเข้าพระทองของคนไทย ที่ทำให้พระมหาอารยนันท์อนันโท
โอน เข้า บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ
ฮาตาลิมีไหมฮาตาลิ
ฮาตาลินะพี่ พี่ไทยถามหาฮาตาลิเลย
เอาเซ็ตกับก้องเนี่ยกับน้องชาวชาววัดชาวโคน พี่น้องครับเราไม่โดนอยากจะสร้างวัดเข้าพระทองให้เป็นวัดที่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เคยมานครต้องมาจะวัดมาจะวัดต้องไปวัดเข้าพระทอง นะครับเพราะถือว่าเป็นดินแดนบ้านเกิดของขาชาววันนี้บินบรรลือฤทธิ์มานี่มาพบพี่น้องมาเยี่ยมพี่น้องเราไปแสดงความยินดีกับปูนวัดเข้าพระทองด้วยกันกับต่อชาว บินบรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เท่านั้นไม่พอยังมีน้อง
สัญญาณหลุดไป
ลงไว้มาปลานี่อ่ะนี่แม่ค้าใกล้ ไม่รู้ไปไม่จะเลย นะครับเดี๋ยวเราได้ไอ้ครับ ไส้โลกหัวปัญญานี่ผาจะเป็นไส้นักพัฒนาเพราะฉะนั้นเกยอมที่จะมาเห็นบินบรรลือฤทธิ์ บินบรรลือฤทธิ์นะวันนี้พี่น้องครับเพื่อนกับลูกหลานเตือนใจกับเพราะว่าบินบรรลือฤทธิ์ภาวนาตัวไว้เลยว่าจะข้อเป็นสะพานบุญรณรงค์สร้างบุญวัดโลกพระทองสร้างให้จนเสร็จ ไม่ว่าอยู่สองที่ไหน นะครับ
เชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวชะอวดนะครับ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชวันพรุ่งนี้ นะครับที่วัดเขาพระทองต้องบอกว่าทุกท่านนะครับสามารถไปร่วมบุญได้วันพรุ่งนี้ก็จะมี ครับตอนนี้ทำได้เลยนะครับ บอกบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
มืดมืดอย่างเงี้ย
นะครับ ร่วมทำบุญกันนะ สาธุนะครับสาธุนะครับ
ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มีพลังมีกำลังมากขึ้น คุณไพฑูรย์อินทศิลา
อะไรกินอะไรกันเนี่ย
นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็ที่คอยประคับประคองเป็นกำลังใจเป็นแรงใจกับ
ทอดกินอะไรไก่ทอดหาดใหญ่